อืม โอ้แซ่บอีกแบบพี่น้องแซ่บอีกแบบ โอ้ยฮ้อน หืมพี่น้อง สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมคือเก่าครับกับมอสพาลุย นี่นี่ครับนี่มื้อนี้ เมนูนำเสนอ อ่าต้มขาหมูซีอิ๊ว สักประมาณนั้นนะครับ โอ้ยใหญ่ๆเลย จิ้มน้ำจิ้มแจ่วครับ ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายดอกพี่น้องลุยเลยครับลุยลุยอย่างเดียวแต่อย่าลืมนะครับก่อนจะลุยฝากนะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมเนี่ย กดแชร์กดไลค์กดติดตามผมเลยด้วยครับ ฮะ ลาดเลยครับลาดเลย ว่า หลายบ่ได้ดอก มันต้องลุยเลยเนี่ย โอ้ขาใหญ่ๆ โอ้ ไหนนอนเนี่ย อืม โอ้ย ธรรมชาติครับพี่น้องธรรมชาติ อือหือ ต้มประมาณสามชั่วโมง เต็มคำพี่น้องเต็มคำ โอ้ คือช่วงเหนียวอยู่เลย คือต้มโดนเติบอยู่ บรรยากาศพี่น้อง ข้างสระน้ำ อืม โอ้โห มือนี่แหละครับมือนี่แหละล่างก็ละมือ โอ้ยฮ้อน หืมพี่น้อง อืมเนื้อ โอ้ยยังคักเลยพี่น้องเอ้ย อืม มีหอดบักชมพู่ อืม โอ้แซ่บอีกแบบพี่น้องแซ่บอีกแบบ อืม เอา ได้เนาะบักชมพู่ก็แซ่บเสียบัดนี้ กินเป็นผักก็ได้ชมพู่ อืม อุ้ย โอ้ยฮ้อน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  อุ้ยฮ้อนพี่น้อง เอื้อ โอ้ใครจะเอามีดมานำ อืม ฮ้อน นี่ อื้อหือ ผักนี่ผักสดทั้งนั้นนะครับนี่เก็บเมื่อกี้เลย อืม เด็ดมาจากต้นสดๆร้อนๆเลย อืม เอาไปให้ลูกน้อง อืม กินเป็นผักก็ได้ไหมพี่น้อง ขอท้ากัน นี่ก็เด็ดสดๆได้ในต้น เข้าสวนได้แต่ของสดกิน อืม โอ้ยยุงยุง อืม บักชมพู่ กินเป็นผัก แซ่บคือกันไหมโอ้ โอ้มีหน่วยมีเม็ด ต้มขาหมู แก้มบักชมพู่ อืม อืม เอาไว้ให้ลูกน้องเอาเนี่ย สุดยอดแล้วโอ้ฝ่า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 ห้องบึ้มบึ้มแล้วปะเนี่ย คือแดดดูคือเสียงฝ่าห้อง เลี่ยงเลยพี่น้อง มันมันหลาย เอาเอาไปให้ลูกน้องต่อไปเลย จะค้ำมาเถอะ อืม โอเคพี่น้องกระดูกกับหนัง เลี่ยนบ่ไหวแล้วเดี๋ยวเอาเสียไปให้ลูกน้อง ผู้ใดเคยนะครับเอาชมพู่มาเป็นผักแก้ม เบิ่งสภาพมือมันตุยๆเลย หวานหมูแล้วเป็นลูกน้อง กระดูก โอเคครับพี่น้องก็ <coughs> ขันมากคลิปแบบนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยครับ อันนี้สิไปให้ลูกน้องดอก โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ